จ้า มื้อนี้สิพามากินก๋วยเตี๋ยวไก่เด้อจ้า แซ่บคักเด้อก๋วยเตี๋ยวไก่ น่องก็ใหญ่ๆ เบิ่งเด้อ ถ้วยบักใหญ่หนึ่ง ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระแซ่บๆ พร้อมผักสด มีกะปิพร้อมนะคะ บักพริกสด จวดๆ แซ่บๆ โอ้ย หิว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  มา มา มากินนำกัน ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ ตามด้วยบักพริก กะปิ กินกับมันจั่งแซ่บ ร้านนี้แซ่บอีหลีค่ะ คอนเฟิร์มเลย ไก่กับน่องใหญ่ค่ะ เครื่องเยอะ ถั่วแซ่บๆ มะระสดก็มีเด้อพี่น้อง มะระสด มีผักก็มีบักถั่ว ใบโหระพา กินเบิดบ่น้อ คือได้หลายแท้ล่ะ ปรุงบ่เผ็ดหลาย กินบักพริกสดกับกะปิเอา จั่งแซ่บ เพิ่มด้วย บักพริกเป็นลูกเลย <laughs> ข่าไก่ก็มี แซ่บแซ่บแซ่บ ยังมื้อนี้มาเปิดร้านขายของ ใครอยากได้เสื้อในก็มาแวะเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยู่ยโสธร เสื้อผ้างามๆ กางเกงราคาถูกๆ มาแวะได้ ติดกันกับห้างนานาพันธ์เด้อจ้า ร้าน เนี่ยค่ะ หิวข้าวกินข้าวซะก่อน จิ้มกะปิ กะปิทางใต้บ่เค็มหลายค่ะ แซ่บ ตำน้ำพริกก็แซ่บ กะปิหวาน ตำน้ำพริกกะปินี่แซ่บ เนื้อจะออกแดงๆ บ่ดำบ่คล้ำเลย รสชาติสิบ่เค็มหลายนะคะ คือ เห็นไหม บักพริกเทื่อละหน่วย แซ่บ ยำโป๊ะอะ ขึ้นจมูกเลย มาเนี่ย ตามด้วยเส้นคำใหญ่ๆ ตาสวดๆ โลด ใบโหระพานำ ม้วนเข้า หอมห่วยๆ ใบโหระพา มักหยังคือมักกะปิ บักพริกสด บักพริกก็เก็บจากหลังบ้าน ปลูกเอง <laughs> โปะเลยเทื่อละลูก แซ่บ ผักม่วนใจม่วนใจ มะระสด กินรวด มักใส่กะปิก็กินรวด ไผมัก ใส่กะปิแซ่บเด้อ นี่ค่ะ กะปิ บ่ขมเด้อพี่น้อง มะระสดแซ่บ บ่ขมน้อยเดียว บ่ขมหลาย กินได้ค่ะ แซ่บ ตามด้วยเส้นค่ะ เลือดไก่ บักถั่ว มักกินผัก เป็นคนมักกินผัก ผักหลายๆ มัก แซ่บ กินยั่วๆ ก่อนเด้อมื้อนี้ ไผอยากก็ตามมาเด้อค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ คอนเฟิร์มแซ่บ ร้านประจำกินประจำเลยค่ะร้านเนี้ย แต่บ่ปรุงก็แซ่บเด้อพี่น้อง น้ำซุปเพิ่นแซ่บ เพิ่นเฮ็ดแซ่บค่ะ เผ็ดเผ็ด ปรุงบ่เผ็ดได้มาเผ็ดบักพริกดิบนี่ล่ะ เอาเครื่องดูซะก่อน <laughs> ตัวอีก เนื้อไก่คือหลายแต่ละ โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ ผัก ผักหลายๆ เสียงกัดบักถั่ว โอ้ย บ่ไหวแล้วพี่น้อง เผ็ด เผ็ดบักพริกสด คลิปนี้ก็จบส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อหน้าเดี๋ยวสิมาพากินแนวแซ่บๆ เด้อจ้าเด้อ บ๊ายบาย